สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ดูนะคะ เห็ดหอม ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่กว่าหน้าสรัญญาซะอีก เดี๋ยวเราได้สามดอกนะคะ ป่านี้ ป่านี้ได้สามดอกนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ หาเป็นแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้จะแก่แล้วนะคะ ดอกนี้จะแก่แล้ว ดอกนี้ สวยงามมากนะคะ อุ้ย สามดอกก็จะเป็นกิโลแล้วมั้งคะเนี่ย ว้าว <laughs> สามดอกก็จะเป็นกิโลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ อืม ใครไม่รู้หลงเอาไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดี เดินหลบๆมาทางนี้ก็แล้วกัน โอ้ ป่าป่า ป่าป่าป่า คงจะได้ป่าละดอกสองดอกนะคะ คงจะได้ป่าละดอกสองดอกก็ยังดีนะคะ โอ้ยใช่หรือเปล่านั่นเน่าทิ้งนะ อืม ต้องเดิน ที่นี่ Luleå Sweden นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดหอมกันค่ะวันนี้ ถ้าหามันก็เห็นจริงๆนะคะเนี่ย ถ้าหาเราก็จะเห็นนะคะ โอ้โห อันนี้ก็มาอีกทางหนึ่งนะคะ ทางนี้ครั้งแรกเลยค่ะ เห็นแต่เขาเอารถมาจอดกันนะคะ สรัญญาก็เอ๊ะเขาไปทำอะไรกันเนาะ เขามาจอดทำอะไรกันเนาะ สรัญญาก็คิดว่าเขาเก็บบลูเบอร์รี่หรือว่าเขาหาผลไม้ป่านะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยสันทัดมานะคะ ขี้สัตว์ก็เยอะค่ะ หวังว่าจะได้อีกสักดอกสองดอกเนาะ เพื่อเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกัน ได้อีกสักดอก จริงๆแล้วมีทางโน้นนะคะ แต่ว่ามันทึบมองไม่เห็นสรัญญาก็เลยเดินมาตรงนี้ดีกว่า สรัญญาเดิน ตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นมันครึ้มนะคะ มันมืดมันครึ้มนะคะ เดินมาตรงนี้ เดินกลับนะคะเพราะว่า นี่ไงคะ เดินลงมานี่คือ สรัญญามาคนเดียวไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่า เห็นไหมคะป่าทึบมากค่ะ ที่ไหนไม่รู้นะคะ โชคดีมากนะคะวันนี้ ได้เห็ดหอมเห็ดหอม ได้เห็ดหอม เริ่มจะอากาศเย็นๆนะคะก็เลยเอาเสื้อมาใส่ เย็นๆอากาศเย็นๆ อืม สรัญญามาคนเดียวก็ไม่กล้าเข้านะคะ ถึงมาหลายคนเราก็เข้าป่าคนเดียวอยู่ดีนะคะ แต่มันก็ยังอุ่นใจนะคะ ป่าสวีเดนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คอยดูซิว่า จะมีอีกหรือเปล่า น่าจะมีอีกนะคะ อุ้ยแดดดีมากเลยค่ะ แดดดีมากเลย <laughs> แดดดีดีนะคะ เดี๋ยวว่าสรัญญาจะเจอ อีกหรือเปล่าอุ้ยนู่นใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ดอกใหญ่ไม่ใช่นะคะ อืมเขา จะไม่ ถ้าเขาใช่เขาก็จะสวย จะจะเดินตามทางดีหรือจะเดิน เดินตามทางนั้นมืดจังค่ะ อืม โอ้ยท้องฟ้าสวยไหมคะ วันนี้อากาศดีๆวันนี้อากาศ เขาคงจะให้เราเห็นแค่ ประมาณนี้นะคะสรัญญาเดี๋ยว เดี๋ยวสรัญญาจะให้โอ้ยแมง กระบี้ <laughs> เขาเรียกอะไรกระบี้เนาะแมงกระบี้เนาะ มันไม่ใช่ผีเสื้อนะคะ ป่าสวยๆ ป่าสวีเดนสวยๆนะคะ โอ้ยลอยเข้ามาคุยกันแล้วนะคะเนี่ย อืม โอเคค่ะ ก็ยังดีนะคะ เขาหลงเหลือไว้ให้ อืมลอยเข้ามาคุยกันแล้วนะคะ อืม เอ๊ะแต่ปกติ แต่ปกติถ้าคนคุยนี่เขาก็จะปิดนะคะ ใช่ไหม หรือสัตว์เขาชอบกินนะคะ เห็ดอันนี้ มันหอมมากเลยนะคะ หรือสัตว์ก็จะชอบกิน เดี๋ยวสรัญญาไป วางกล้องตรงนู้นสรัญญาจะ โชว์ให้ดูนะคะ ถุงที่ทำงานเก่านี่เฮงๆนะคะ ได้เห็ดที่ ดีแล้วก็ อืม เดี๋ยวสรัญญาวางกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวสรัญญาจะให้ดู เออ ตรงนี้ก็ไม่มีที่ วาง น่าจะเจออีกสัก สองสามดอกนะ เดี๋ยวนะคะ ไม่มีที่วาง ขวดน้ำก็ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ เพราะว่าคิดว่า อิ่มแล้วนะคะ มาเดินแป๊บเดียว เพราะว่าเอามาตั้งกล้องนะคะ ลืม ได้แล้ว ได้แล้วนะคะเดี๋ยว เมื่อกี้นี้ใส่เสื้อตัวเดียวมันไอนะคะ ก็เลย จับมาใส่อีกตัวหนึ่งค่ะ วันนี้วันเสาร์แล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่เอ่อ สิบเก้าเนาะ สิงหาคมค่ะ โอ้ยหอมตลบอบอวนเลยนะคะ ถุงที่ทำงานนะคะนี่ถุง แยกขยะนะคะโอ้ยถุงเฮงๆนะคะ โอ้หอมหอม ถุงเฮงๆนะคะดูดูดูเลยสรัญญาได้เห็ดโอ้ยสวยๆนะคะ สรัญญาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินสรัญญาชอบนะคะ นี่ อ่า หาเป็นแล้วก็จะเจออย่างนี้แหละนะคะ อันนี้ลูกลูกนะคะ ที่นี่ Luleå Sweden ใช่นะคะ นี่เขาก็ใช่นะคะ นี่ อันนี้ตัวแม่เนาะ ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็จะได้เท่านี้นะคะ นี่เลย ห้าดอกใหญ่ๆนะคะ โอ้ย สะออนเนาะ สะออนหลาย สะออนแฮง <laughs> Luleå Sweden ท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ